สวัสดีครับวันนี้วันที่ 24 พฤศจิกายน 2565 นะครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายสำหรับการรับสมัครนะครับ การแข่งขันรถสเกลสนามสุดท้ายนะครับ ของปีนี้นะครับ ก็ของเรามีแข่ง 5 รุ่นนะครับก็มี Land Rover แหนบ 1.9 แล้วก็ Open แล้วก็ Class 1 นะครับ 5 รุ่นนะครับก็สมัครกันได้นะครับรุ่นละ 300 บาทครับ ก็รับสมัครถึงวันที่ 24 นี้เท่านั้นเพราะว่าเรามีเวลา 10 วันในการเตรียมนะครับว่าจะ ใช้กรรมการกี่คนสั่งถ้วยกี่รุ่นกี่ใบนะครับแล้วก็เตรียม การ หลายๆอย่างนะครับต้องดูว่าคนมากคนน้อยเราจะได้ทำความยาวของระยะทางของสนามแล้วก็ความยากง่ายให้เหมาะสมกับจำนวนคนนะครับก็รบกวนสมัครก่อนนะครับก็สำหรับท่านที่ชอบมาพบปะพูดคุยนะครับก็2 เดือนครั้งนะครับ เอาเข้าเรื่องเลยนะครับวันนี้จะพามาชมตัวล้อ ขนาด 1.9 ของ ProBuild นะครับอันนี้เป็นตัวล้อ เป็นดาว 5 แฉกเนี่ยก็ถือว่า 1 2 5 แฉกเป็นตัวที่ยอดนิยมนะครับ ProBuild ก็ออกรุ่นแรกมาเป็น รุ่นดาว5แฉกนี้นะครับแต่ว่าของเขาเป็นสี ทองบลอนด์นะครับ อันนี้ก็เป็นใหม่ล่าสุดนะครับเป็นสี Chrome ทั้งหมดเลยนะครับทั้งฝาข้างหน้าทั้งขอบกระทะนะครับ เป็นสี Chrome นะครับก็ สวยงามนะครับของ ProBuild ก็มาในกล่องเป็นแบบนี้นะครับ1กล่องมี2ล้อนะครับ ราคา 1990 นะครับ Chrome นะครับ แล้วก็ ProBuild เนี่ยก็สามารถที่จะเปลี่ยนสมมุติถ้าเกิดว่าไม่ชอบหน้าแผ่นหน้าที่เป็นเนี่ยตัวเนี้ย ที่เป็นสีเนี่ย เราก็อาจจะเปลี่ยนเป็นสีอื่นได้นะครับเนี่ยก็อย่างเช่น มันก็มีอย่างอื่นขายนะครับ เป็นคัสตอมนะครับอันนี้เปลี่ยนเป็นสีส้มสีเขียวสีเหลืองอะไรมีหลายสีนะครับหรือว่าตัว แหวนบาเรลเนี่ยตัวขอบล้อเนี่ยอยากจะเปลี่ยนเป็นสีอื่นนะครับก็เปลี่ยนได้นะครับ ก็ปรับเปลี่ยนได้ไม่จำกัดนะครับแล้วก็สำหรับรุ่นนี้เนี่ยไม่มีดุมล้อมาให้นะครับก็มีขายแยกนะครับมีสีทองกับสีแดงนะครับ ก็แล้วแต่ว่าจะชอบนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาชมใกล้ๆนะครับว่า มัน มีชิ้นส่วนแล้วมีการปรับออฟเซ็ตได้4ระดับเนี่ย ทำได้ยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวคราวนี้เราจะพามาชมใกล้ๆนะครับว่า ในล้อ ProBuild 1ล้อเนี่ย1กล่องเนี่ยมีอะไรให้บ้างนะครับ ก็ในกล่องนะครับก็บรรจุ2ล้อนะครับ แล้วก็ ดูอุปกรณ์กันแล้วกันนะครับที่เขาให้มาก็คือ1ก็คือตัวนี้ ตัว M2 นะครับเป็นตัว บล็อกไขล้อนะครับเพราะว่าเขาให้ตัวนี้มาด้วยครับ ตัวบล็อกตัวน็อตแบบ เป็นหัวเหมือนจริงนะครับหัวหมวกเนี่ยครับ ให้มา20ตัวนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ให้มา40ตัวนะครับ เพราะว่าล้อเนี่ยรูๆเนี่ย ตามรูๆอย่างเงี้ย เนี่ย คือมันมีทั้งหมด18ตัวนะครับเขาก็ให้มา ทั้งหมด40ตัวนะครับ เป็นน็อต M2 นะครับเกรด 12.9 นะครับก็คือมีความแข็งมากนะครับ แล้วก็ให้น็อตแบบนี้มาด้วยนะครับ M2 เหมือนกัน40ตัวสีดำนะครับเผื่อว่าใครไม่ชอบสีเงินก็ สีดำมีให้ด้วยนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็ต้องใช้เครื่องมือของเขาไขนะครับซึ่งมีมาให้ด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็ตัวบล็อกนะครับ ขนาด7มิลนะครับเอาไว้ไขติดกับแกนล้อนะครับ1อัน แล้วก็ตัว M4 ล็อกนัทนะครับมีมาให้ด้วยนะครับ2ตัว แล้วก็ตัว M2 นี่คูณ14นะครับอันนี้เป็นเอาไว้สำหรับ ใส่กับตัวยางแรกๆนะครับมันก็อาจจะใส่ยากถ้าเกิดว่า ใช้น็อตตัวสั้นที่เขาให้มานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาให้ตัวนี้มาเพื่อที่เอาไว้ยึดยางก่อนแล้วก็หลังจากนั้นพอมันลงตำแหน่งดีปุ๊บเราก็คลายตัวนี้ออกนะครับแล้วก็ใส่ขนาด M2 คูณ9แทนนะครับ อันนี้ให้มาถึง6ตัวเหมือนกันนะครับ แล้วก็เอามาดูว่าในส่วนประกอบนะครับของ ล้อเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับก็จะมี1ชิ้นนะครับ2ชิ้น3ชิ้น4ชิ้น5ชิ้นแล้วก็6ชิ้นนี้ผมไม่ได้แกะมานะครับ มีทั้งหมด6ชิ้นนะครับใน1ล้อ ก็วิธีประกอบเนี่ย มันก็จะมีตัวแหวนกลางนะครับตัวแหวนกลางเนี่ย ก็อันนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับมีโลโก้บูมนะครับ อันนี้เนี่ยความกว้างนะครับก็คือ 22.5 นะครับแต่ถ้าเกิดว่ารวมเป็นล้อแบบนี้เนี่ยก็กว้าง 29.4 นะครับ แต่เฉพาะถ้าเกิดแหวนกลางอย่างเดียวนี้แค่ 22.5 นะครับ แล้วก็ตัวนี้ตัวบาเรลนี่นะครับมันมีแบบตัวหนา กับบางนะครับ ตัวหนา ก็ 15 มิลนะครับ ตัวบางนี้คือ 7.5 นะครับซึ่ง2ตัวนี้ถ้าเกิดไม่อยากถ้าเบื่อสี Chrome แล้วเนี่ยสี โครเมียมแล้วเนี่ยอยากจะเปลี่ยนเป็นสีดำก็จัดได้เลยนะครับ หรือสีเหลืองสีแดงอะไรเขามีเป็น custom นะฮะให้เรา ซื้อมาเปลี่ยนได้นะครับ อันนี้หน้าก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับเงาแวบอันนี้ เงานี่ก็คือ เงามากเลยนะครับ สวยงามนะครับสีโครเมียมนี่ก็สามารถที่จะใส่ได้กับรถทุกสีเลยนะครับมันเข้าได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะพามาชมว่าวิธีการปรับออฟเซ็ตนะครับ4ระดับทำยังไงได้บ้างนะครับ ก็มีอันนี้นะครับอันนี้ก็คือแหวนกลางนะครับเอาวางไว้นี้ แล้วก็ ตัวแหวนตัวบางนะครับ 7.5 นะครับ ก็วางนี้แล้วก็ตัวหนาไว้ข้างล่างนะครับ แล้วก็ ใส่ความลึกอันดับแรกนะครับที่เราจะวางก็คือวางไว้ด้านบนนี้นะครับ จึ๊บ แล้วก็ ยึดน็อตนะครับขนาด M2 ที่เขาให้มานะครับก็เลือกเอานะครับว่าจะเอาเป็นสีดำหรือเป็นหัวหมวกนะครับสีเงินนะครับ18ตัวนะครับ ก็เดี๋ยวพอใส่ปุ๊บก่อนที่จะยึดก็ต้องใส่แหวนด้านหลังนะครับแหวนเนี่ยจะอยู่ด้านหลังตลอดเวลานะครับเพราะว่ามันจะเป็นตัวยึดล็อกให้มันเป็นแบบนี้นะครับเสร็จปั๊บก็จะเป็นทรงนี้นะครับนี่ ยึดแล้ว ก็จะเป็นความลึก อันดับหนึ่งนะครับ นี่ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้ตัวฮับเนี่ยก็มีมาให้นะครับก็จะอยู่ลึกเข้าไปด้านในนะครับ หลังจากนั้น ความลึกที่2นะครับเราก็คลายน็อต18ตัวนะครับตรงนี้นะครับ18ตัว ปึ๊บแหวนด้านหลังก็จะหลุดออกมานะครับ แล้วเราก็ดันอันนี้ออกมานะครับ แล้วก็เอาตัวแผ่นเนี้ยวางซ้อนไปด้านล่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นความลึกอีกแบบหนึ่งนะครับแล้วเราก็ แหวนวาง อันนี้ก็ยึดน็อต18ตัวนะครับ18ตัว ก็จะได้ความลึก มากกว่าอันนี้นะครับ นี่ อันนี้ก็ลึกจากโรงงานตั้งค่ามาแบบนี้นะครับ นี้เรามาโมก็ลึกเข้าไปอีกนิดนึงนะครับ ต่อไป ก็ คลายน็อต18ตัวนะครับแหวนมันก็จะหลุดลงมาอย่างนี้ ปึ๊บ แล้วเราก็ เอาแผ่นหน้านะครับออกมาแล้วก็พลิกกลับด้านนะครับ นี่เป็นด้านลึกแล้วนะครับด้านลึก ก็เอานี้วางแผ่นหน้าวางปุ๊บมันก็จะลึกเลยนะครับตอนนี้ แล้วก็แหวนด้านหลังนะครับ หลังจากนั้นก็ยึดน็อต18ตัวนะครับ ยึดน็อต18ตัว มันก็จะเป็นลึก ขนาดนี้นะครับ ด้านหลังเนี่ยดุมก็จะอยู่ เสมอกับตัวแผ่นนี้เลยนะครับ ตัวบาเรลด้านหลังเนี่ยเสมอเลยนะครับ นี่คือความลึกที่3นะครับ ต่อไปเป็นความลึกที่4นะครับก็เราก็คลายน็อต18ตัวนะครับ แหวนก็จะตกลงมาอย่างนี้นะครับแล้วก็ เอาแผ่นนี้วางซ้อนไว้ด้านหลังนะครับจึ๊บ แล้วก็แหวนแล้วก็ยึดน็อตนะครับอันนี้ก็จะเป็นระดับที่ลึกที่สุดนะครับ แล้วก็สังเกตเห็นว่าตัวพอลึกที่สุดปุ๊บเนี่ย ตัวดุมเนี่ยมันก็จะยื่นออกมาจากตัว ล้อ เยอะพอสมควรเลยนะครับอันนี้ เพราะฉะนั้นนี่ล้อ ProBuild เนี่ยก็สามารถใส่ได้กับตัว TRX4 นะครับเพราะว่ามันสามารถที่จะปรับความลึกได้นะครับแล้วก็จะทำให้ถ้าเกิดว่าใส่ล้อธรรมดาแบบปกติเนี่ยมันก็อาจจะไป ตัวคันที่มันมีคันยกมันก็อาจจะไปสีพวกขอบ กระทะได้นะครับเราก็สามารถที่จะขยับออกมา ให้มัน พ้นจากการเสียดสีได้นะครับก็ ProBuild ก็ สามารถจะ ปรับได้นะครับ4ระดับนะฮะถือว่าคุ้มค่านะครับ แล้วก็ปรับเปลี่ยนได้ไม่จำกัดนะครับ เพราะว่ามีสี ตัวฝาแล้วก็ตัว พวกนี้มีให้เปลี่ยน เล่นได้เยอะนะครับแล้วก็อุปกรณ์ที่ให้มาเนี่ยก็ เยอะเลยนะครับมีน็อตเนี่ย น็อตก็ เยอะตัวนี้ก็เราก็ใช้น็อตยึดทั้งหมด6ตัวนะครับ ตรงนี้ก็ใช้ตัวหกเหลี่ยม M2 นะครับ สำหรับน็อตรอบๆเนี่ย ถ้าเกิดเลือกแบบนี้ก็ใช้หกเหลี่ยมเบอร์ 1.5 นะครับสำหรับน็อตสีดำ แต่ถ้าเกิดเป็นน็อตสีเงินก็ต้องใช้เครื่องมือพิเศษของเขาที่ให้มานะครับ ก็ ของ ProBuild ก็อันนี้ก็มี สติกเกอร์มาให้นะครับมีสติกเกอร์อยู่ด้านในนะครับ ในกล่องเขานะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น QR code สแกนปุ๊บแล้วก็จะเป็นตัวคู่มือในการประกอบนะครับสำหรับท่านที่มาประกอบด้วยตัวเองนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ตัวล้อ ProBuild ก็ถือว่าเป็นล้อที่อัจฉริยะมากเลยนะครับ ครับเราก็ดู รายละเอียดของล้อ ProBuild ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ProBuild ก็ถือว่าเป็นล้อที่มี การออกแบบจากบริษัท Boom Racing นะครับ เขาก็ออกแบบเผื่อนะครับไว้ให้ หลากหลายนะครับ ก็คือปรับออฟเซ็ตความลึกตื้นได้ 4 ระดับนะครับ หรือว่าอยากจะเปลี่ยน สีบาเรลสีกระทงกระทะอะไรเนี่ยก็ ทำได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าคุ้มค่านะครับสำหรับตัวล้อ ProBuild นะครับ ถ้าเกิดว่า ท่านใดอยากจะจัดก็เชิญมาดูได้นะครับ ที่ของเรามีหลายสีหลายหลายลายนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตามช่องทางของเรานะครับ ของเรามี 4 ช่องทางในการติดตามนะครับ ก็จะมี Facebook YouTube Instagram แล้วก็เว็บไซต์นะครับ ทั้ง 4 ช่องทางก็ใช้ชื่อว่า RC Scale เหมือนกันเลยนะครับ ทั้ง 4 ช่องทางนะครับ ตัวเว็บไซต์เนี่ยก็เข้าไปดูรายละเอียดได้ เพราะว่าเราแปลเป็นภาษา จากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็ สำหรับไลน์ผมนะครับ HD Alien นะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0814911989 นะครับ ผมเอนะครับ สวัสดีครับ